สวัสดีครับ เช้านี้ อยากจะขอแนะนำ หนังสือปีกแดงนะครับของ วินทร์ เรียววารินทร์นะฮะ เป็น นวนิยาย ประวัติศาสตร์ สไตล์ ประชาธิปไตยบนเส้นขนานครับ แต่ปีกแดงนี่เป็นอะไรที่ มันสุดๆนะฮะ คือคุณวินเนี่ยก็ได้ เขียน นวนิยายเล่มนี้นะฮะที่ผมได้อ่านมา สัก71หน้าเนี่ย เป็นฉากของ สงครามโลกครั้งที่2นะครับที่เกิดขึ้น ใน เยอรมนีนะฮะตัวละครเป็นนักการทูตนะครับ แล้วก็เป็นลูกหลานของ กบฏ ในสมัย กบฏบวรเดชนะฮะแล้วก็ ยังมี ตัวละครที่พูดถึงพระประสาทพิทยายุทธนะ เป็นหนังสือที่ สนุกมากนะครับมีการหักมุม เขียนได้ หักมุมแล้วก็ได้ความรู้ของเชิงประวัติศาสตร์ ถ้าใครชอบหนังสือแบบ สไตล์เป็นการเมืองนะฮะได้รับความรู้ ทางประวัติศาสตร์การเมืองนะฮะ ก่อนนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ยุโรปเกาหลีเดียนเบียนฟูนะ คือคุณวินนี่อ่านหนังสือเยอะมากนะครับผมก็งงไงว่าแกเอา ความรู้เอาข้อมูลจากไหนมาเขียนนะฮะ เนี่ยเล่มนี้ขอแนะนำให้อ่านเลยนะครับปีกแดงครับ ของวินทร์ เรียววารินทร์ 450 บาทครับ สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้ ทางประวัติศาสตร์การเมืองนะฮะ ใครที่สนใจนะครับก็ ขอให้ ได้หาอ่านกัน ขอบคุณครับ